สวัสดีค่ะสำหรับเช้าวันพฤหัสนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้วานมาตลาดนัดตามเคยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ 25 องศานะคะ ตอนเช้า 9 โมงเช้าค่ะ วันนี้จุดแรกนะคะ ที่จะพาทุกคนดูนะคะ ของดองค่ะ พวกมะกอกดอง ปลาดอง แล้วก็ปลาเค็มทั้งหลายนะคะ แล้วก็จะมาต่อด้วยผักสดค่ะ ช่วงนี้ผักผลไม้ออกเยอะมาก ราคาถูกด้วย แตงกวานะคะ กิโลละ 1 ยูโรนะคะ 36-37 บาท แล้วก็ผักกาดหัวละ 1 ยูโรนะคะ ผักสลัดนะคะที่เขาโชว์ เดินต่อค่ะทุกคนค่ะ นี่บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากเลย เพราะว่าเด็กๆเริ่มปิดเทอมแล้วค่ะ แล้วก็พวกพี่พ่อแม่เนาะก็มีเวลาได้มาเดินตลาด ผักผลไม้ช่วงนี้นะคะ ที่ออกก็คือแตงโมค่ะทุกคนค่ะ แตงโมลูกใหญ่มาก แตงโม Italy แล้วก็ยังมีสตรอเบอรี่อยู่นะคะ แพ็คละ 1 ยูโร 36-37 บาท มะเขือเทศนี้ออกตลอดเลย นี่มะเขือเทศอร่อยมากเลย มะเขือเทศอิตาเลียน ผลไม้แอปเปิลก็มีตลอด ตอนนี้ก็จะมีลูกพีชนะคะ สีเหลืองสีแดงที่มีขนไม่มีขนมีออกมาเยอะมากเลย แล้วก็ลูกพรุนลูกพลัมนะคะ ออกเยอะมากเลย มะเขือเทศนี่อุ้ยพี่น้อง เยอะถูก กิโลได้ 1 ยูโร สดๆจากสวนเลยค่ะ นี่แหละเป็นข้อดีของพวกเราที่อยู่เมืองปัตติป้ายานะคะ นี่เชอรี่นะคะ กิโลละ 4 ยูโร กิโลละ 6 ยูโร ถ้าลูกใหญ่หน่อย นี่ค่ะ ลูกพีชลูกพลัมเต็มเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีดูผลไม้ บรรยากาศขนาดตอนเช้านะคะทุกคน 9 โมงก็ 25 องศาแล้ว ดู ลูกพลัมค่ะ อันนี้แพ็คละ 2 ยูโรนะคะ นี่ ซื้อไปให้น้องมาริน มารินบอกว่ามันขมนิดนึง กรอบแต่ขมไม่อร่อยไม่เปรี้ยว เขาบอกไม่อร่อย ลูกพีชก็มี กล้วยก็มีค่ะ กล้วยก็เป็นของนำเข้านะคะ ดูสตรอเบอรี่ แอปเปิลมะเขือ ซูกินี่เยอะถูก มะเขือเหลือง พริกหยวก แตง ดูค่ะทุกคน อุ้ยทางเหนือเนาะ ผักสดๆจากสวน ดูแต่ละชนิดของมะเขือเทศ เหมือนผลไม้เลยค่ะ มะเขือเทศชนิดนี้ เดินต่อค่ะทุกคน เหงื่อไหลไคลย้อยค่ะวันนี้ แดดจัดมากเลยอาทิตย์นี้นะคะ เริ่มเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายน ซัมเมอร์มา แดดปี๊ดมาเลยค่ะ อากาศร้อนมาก ดูมะเขือเทศสดๆ ทุกคน นี่เขาขายจนถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็เก็บเลยสถานที่ตรงนี้ รอบๆนะคะ มันก็จะเป็นไอ้ตรงกลางศูนย์กลางค่ะ มันก็จะเป็น stadium นะคะสำหรับออกกำลังกายนะคะแล้วก็สำหรับเตะฟุตบอลสำหรับยิมนะคะ เป็นยิม มีทั้งวอลเลย์บอล ฟุตบอล แล้วก็สนามเชียร์ต่างๆ รอบๆก็จะมีสถานที่กว้างมากเลย ของทางใต้นะคะ เป็นสถานที่จัดตลาดสดที่ใหญ่มากเลยค่ะ เมือง Italy ที่เมืองปาติป้ายานะคะ นี่ค่ะพริกแดง พริกใส่น้ำส้มเนาะ ดู ทุกร้านอันนี้ถูกมากเลย ดูผักค่ะ สดๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เดินต่อค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเสื้อผ้ารองเท้าสวยๆนะคะ จากที่เราซื้อผักผลไม้ปลาเสร็จแล้วนะคะ ตามกันไปเลยค่ะทุกคน แฟชั่นรองเท้านะคะ หน้าร้อนออกมาแบบใหม่ๆกันทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ราคา 20 ยูโรนะคะ ประมาณ 600-700 บาท ถ้าของดีหน่อยนะคะ ดู นี่พาทุกคนดูของแพงแพงขึ้นมาหน่อย 25 ยูโรนะคะ ประมาณ 700-800 นี่ฤดูใบไม้มาแล้วค่ะ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวมันก็จะเป็นช่วงของมันค่ะทุกคนค่ะ ดู เดี๋ยววันจะพาทุกคนนะไปดูของเสื้อผ้ามือสองนะคะ แบรนด์เนมถูกโละออกเยอะมากเลยแค่1ยูโร ดูดอกไม้สวยๆก่อน นี่ดอกไม้ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นดอกพวกนี้นะคะ ดอกไม้บานสะพรั่งสวยงามเลยค่ะ นี่ก็คือรองเท้าวันว่าร้านนี้จะแพงกว่าทุกร้านนะคะ มีเสื้อผ้านะคะของแบรนด์นะคะ Zara H&M และแบรนด์ต่างๆนะคะ ถูกโละไว้ตรงนี้เลยค่ะ แค่1ยูโร สภาพยังดีอยู่เลยนะคะทุกคนค่ะ ดูเราไม่ลืมที่จะหยุดนะคะ ดูเขาโละเลยค่ะ เต็มที่เลยแค่1ยูโรเองตัวละ1ยูโรนะคะ 36 บาท ตัวละ 36 บาท เขาก็จะกองพะเนินแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ดูคนเลือกนะคะ เพราะมันลดราคา เขาถูกโละแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นข้อดีของเรานะคะ ได้ใส่ของแบรนด์แล้วก็ราคาถูก ราคาพอจับจ่ายได้นะคะ แค่ตัวละ1ยูโรเอง ตัวละ 36-37 บาทเองค่ะ นี่ต่อมาเป็นรองเท้าค่ะ เมืองปาติป้ายานะคะ ทาง Italy ใต้ มาลองลงมาก็จะถูกหน่อยค่ะ รองเท้า ตรงนี้ก็จะราคาถูกหน่อย นี่นะคะแฟชั่นหน้าร้อน ช่วงนี้นะคะ นี่วันนี้คนเยอะมากเลย อันนี้ 12 ยูโร อันนี้ก็ 1 ยูโรนะคะ ดูคนค่ะทุกคน คนเต็มเลย นี่ดู ป้ายยังติดอยู่เลยนะคะทุกคนค่ะ เยอะมากๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ใครอยากมานะคะ ใครที่อยู่ Italy ทางใต้นะคะ แวะมาค่ะทุกคน เป็นตลาดใหญ่มากเลยค่ะ ทุกวันพฤหัสนะคะ ที่เมืองปฏิปายาค่ะทุกคน ดู H&M Zara นะคะ นี่แค่ 1 ยูโรเอง เต็มเลย อย่า นี่คนพากันมาซื้อบางคนก็มาซื้อมา ก็มาซื้อนะคะ แล้วก็ไปขายต่อทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ทาง eBay ก็มีป้าวานนะคะ เขาก็มาซื้อของแบรนด์ตรงนี้ แล้วก็ไปขายต่อ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ดู พวกเราได้ไปคนละ 4-5 ตัวค่ะทุกคนค่ะ ดี สนุกเดินได้นะคะ จนลืมเวลาค่ะทุกคน แดดร้อนก็ยอมค่ะ ดูเดินต่อค่ะทุกคนค่ะ แดดร้อนมาก นี่แหละค่ะแฟชั่น ช่วงซัมเมอร์นะคะ ทาง Italy ตอนใต้ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมตลาดนัดให้จุเลยค่ะวันนี้ วันนี้มากับนิดและส้มนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นตลาดสำหรับรวมตัวแล้วก็พบปะกันของคนไทยเรา เหมือนกันค่ะ ตลาดนัดตรงนี้ เราก็จะมาเจอกันนะคะ ทุกอาทิตย์กับเพื่อนคนไทย ที่อยู่เมืองปฏิปายาด้วยกันนะคะ วานกับนิดก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ เมืองปฏิปายา พวกเราก็ไปหากันบ่อย วันไหนที่มีเทศกาลนะคะ ก็นัดเจอกันอยู่ข้างนอก แล้วก็ตลาดนัด พวกเราก็จะไม่พลาดนะคะ ที่จะมาเดินดูด้วยกัน เดินจนลืมค่ะ จนลืมเวลา เพราะว่าราคามันถูก แล้วก็สวยด้วยนะคะ ที่นี่ตลาดนัดนะคะ ดูรองเท้าก็สวยๆค่ะทุกคน ส่วนมากนะคะ วันก็จะใส่เฉพาะผ้าใบในการเดิน ไปโน่นไปนี่นะคะ สะดวก นี่ 10 ยูโรนะคะ คู่ละ 10 ยูโรค่ะ ตรงนี้ มันก็จะมีเฉพาะไซส์ที่เขาโชว์นะคะ ยังมือหนึ่งอยู่นะคะ ไม่ใช่มือสองไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะมีไซส์ที่เขาโชว์แค่นั้นนะคะ ดูสวยๆ เท่ๆ ทั้งนั้นเลย นี่แค่ 10 ยูโร 360 บาทค่ะ คู่ละ 360 นะคะ ดูตรงที่คู่ที่นิดถือนะคะ นุ่มนะคะทุกคนค่ะ เขาโละมากเลยช่วงนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ทุกคนเขาก็เลยโละออกเยอะมากเลย ของที่คุณภาพดีนะคะ ของแบรนด์ เสื้อผ้า นี่มือหนึ่งก็ 10 ยูโรนะคะ นี่ก็คือเสื้อผ้าช่วงซัมเมอร์ทาง Italy นะคะ นี่รองเท้าเยอะมากเลยค่ะ ร้านรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้ามือสองจะเยอะมากเลย ทั้งมือหนึ่งทั้งมือสองค่ะทุกคน นี่ตามป้ายเลยนะคะ 10 ยูโร 20 ยูโรนะคะ รองเท้า มีแต่คู่สวยๆนะคะทุกคน นี่ใครชอบคู่ไหนนะคะ ดูเลยค่ะทุกคน นี่ร้านนี้นะคะ วันชอบรองเท้าร้านนี้มากเลย แฟชั่นทั้งชายและหญิงนะคะ ดู 15 ยูโรค่ะ ร้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันเจอคู่หนึ่งสวยมากเลย สีขาวนะคะทุกคน เดี๋ยววันจะจับให้ทุกคนดูนะคะ 15 ยูโร ประมาณ 400-500 นะคะ นี่คู่นี้สวยนะคะ แค่ 15 ยูโรค่ะทุกคน นี่ ดู แต่มันมีแค่ไซส์เดียวนะคะทุกคนค่ะ มันไม่มีเยอะ อันนี้คู่นี้ก็สวย 15 ยูโรนะคะ มีแค่ไซส์ 36 นะคะ มีแค่ไซส์เดียวที่เขาโชว์นะคะ นี่แค่ 15 ยูโรเอง รองเท้าแฟชั่น ดูคู่นี้ วันได้ไป 2 คู่ 3 คู่ค่ะ นี่วันได้ไปคู่นี้นะคะ แล้วก็คู่ที่ส้มถือนะคะ แล้วก็ของผู้ชายคู่หนึ่ง มันมีเฉพาะไซส์ 36 37 มีนิดเดียวเอง นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะทุกคน สวยมาก ส่วนมากนะคะ วันก็จะมีเฉพาะรองเท้านะคะ ที่ใส่ก็จะเป็นรองเท้าสปอร์ตแบบนี้นะคะ ที่ใส่ประจำ เพราะว่าเราเดินสะดวกเนาะ เราเดินเยอะที่นี่นะคะ วันเดินเยอะมากเลย ทั้งไปส่งลูก ทั้งไปจ่ายตลาด จะใส่ส้นสูงก็ไม่ได้นะคะ ปวดเท้า เพราะว่าเราเดินบ่อย เดินอ้อมหมู่บ้านเลยค่ะ แต่ละวัน เป็น 7 เป็น 8 เป็น 9 กิโล เดินแต่ละวันนะคะ นี่ของผู้ชายนะคะ วันได้คู่หนึ่ง ดูสไตล์นะคะ แฟชั่น เขาออกมาโละกันแบบนี้เลยค่ะ ต่อด้วย นี่กระเป๋าแบรนด์นะคะ ที่เขาโละออกนะคะ นี่เป็นมือสองนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้กระเป๋าแบรนด์มือสอง ก็ 30 ยูโร up นะคะ นี่ นี่แบรนด์ของใครในใจของใครนะคะ ใครชอบแบรนด์ไหนนะคะ ดูค่ะ นี่เขาก็จะมาวางปะปนกันแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์นะคะ 30 ยูโร up อันนี้มาใหม่ค่ะ กองนี้ ทั้งกระเป๋าทั้งรองเท้านะคะ รองเท้ามือสองจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่กระเป๋ามือสองนี้จะเยอะมากเลย ดูมีแต่ใบสวยๆ วานให้ส้มกับนิดลองถือให้ดู ใบเล็กๆกระทัดรัดนะคะ วานก็ชอบเหมือนกัน บอกให้นิดจับกระเป๋าใบกระทัดรัดให้ดูนะคะ ว่ามันขนาดไหน นี่ใบนี้สวยๆ ใบที่นิดเขาถือนะคะ เล็กๆกระทัดรัดดี ไอตัวนี้ อันนี้กระเป๋าแบรนด์นะคะ ทั้งแบรนด์อิตาเลียน ทั้งแบรนด์อื่นนะคะ แบรนด์ดูน่ารักน่ารัก 20-30 up นะคะ นี่ถ้าใบเล็กๆก็ 20 ยูโร นี่นางแบบของเรานะคะ นี่แค่ได้เดินได้จับก็มีความสุขแล้วค่ะ พวกเราได้มาเดินตลาด เดินได้ทั้งวันค่ะ เดินจนตลาดเขาวายนะคะทุกคน เรามาตั้งแต่ 9 โมงเช้า แล้วก็กลับก็ประมาณเที่ยงนะคะ อากาศร้อนมาก จนลืมไปเลยว่าตัวเองเข็นอะไรมาบ้าง ทั้งผักทั้งปลานะคะ บนรถเข็น <laughs> ที่วานลากมานะคะ จนลืมไปเลยเวลาเราเจอของสวยๆงามๆนะคะ นี่ ขอให้ได้จับ ขอให้ได้แตะต้อง นี่ใบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ลายงูเหลี่ยมของใคร สไตล์ของใคร ดูของสำหรับสาวเซ็กซี่เนาะ พวกลวดลายแบบนี้ ใบนี้ก็น่ารัก มีแต่ใบสวยๆค่ะทุกคนค่ะ กระเป๋าแบบทั้งชายและหญิงนะคะ เป็นหนังดีมากเลย แต่ไม่ใช่มือหนึ่งนะคะ เป็นมือสอง นี่ เนื้อผ้ามันๆ เหมือนมันเป็นกระเป๋าหนังนะคะ นี่ เห็นตัวนี้ก็สวย ใบนี้ก็สวย ใบเล็กๆ ไอ้ตัวนี้กระทัดรัดดี อันนี้นะคะ อันนี้ก็น่ารัก วานก็มีใบหนึ่ง แต่จะใบทรงเสี้ยวพระจันทร์นะคะ วานมีใบหนึ่ง ซื้อ เมลานีซื้อให้วานนะคะ ก็ 180 ยูโร แต่ที่นี่เขาขาย มือสองนะคะ ก็20-30 up ตรงนี้นะคะ แต่ถ้ากระเป๋าไม่มีแบรนด์นะคะ ก็จะถูกลงมาหน่อยก็5 ยูโรเอง ถ้าแบรนด์นี่ค่ะ ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย เนื้อผ้าเขายังดีอยู่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดู สีสัน เล็กกระทัดรัดมากเลย นี่ใบนี้ของผู้ชายนะคะ วันเห็นผู้ชายอิตาเลียนชอบถือใบแบบนี้ ผู้ชาย เขาสะพายแบบนี้นะคะ คนอิตาเลียน เล็กๆกระทัดรัด นี่อันนี้ก็น่ารักที่ส้มถือ เล็กๆใบมีแต่ใบเล็กๆค่ะวันนี้ น่ารักน่ารัก มีแต่ใบสวยๆ วันนี้เพื่อนนะคะ พวกเราก็มาเดินลุยแดดนะคะ เอาของสวยๆงามๆนะคะ มาอวด มาให้ทุกคนนะคะ ดูว่าแฟชั่นทางอิตาเลียนนะคะ มีอะไรบ้าง ช่วงนี้เขาสะพายกันยังไงกระเป๋า แบบไหนที่ดัง นี่ อันนี้ก็สวยใบนี้ก็สวยค่ะ มีแต่ใบเล็กกระทัดรัดมากเลยวันนี้ นี่ ไม่เยอะนะคะ ไม่กองเท่าภูเขาเหมือน อาทิตย์ที่ผ่านมา นี่ต่อมาเป็นรองเท้าค่ะ ถัดมาก็จะเป็นร้านรองเท้า เสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้านะคะ กระเป๋า เยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นราคา up ขึ้นมาหน่อย ถ้าเป็นของแบรนด์นะคะ แต่วานจะไม่ชอบแบรนด์นะคะ วานจะชอบธรรมดา ถ้าเป็น กระเป๋าใส่ช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะเราไม่ได้ ใช้บ่อย อันนี้ก็จะแพงขึ้นไปหน่อย ถ้ากระเป๋าแบรนด์แบบนี้ตั้ง 30 ยูโรนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ รองเท้าแบรนด์นะคะ ที่เขามาโละ เป็นมือสองนะคะ ไม่ใช่มือหนึ่ง ตั้ง 30 ยูโร ดูค่ะ เราไปซื้อร้าน 15 ยูโรดีกว่าเนาะ ร้อนนะคะร้อน นี่ค่ะ ดูรองเท้าแตะหน้าร้อน เป็นของแบรนด์นะคะทุกคนค่ะ ร้านนี้ ดูเสื้อผ้ามือสองกระเป๋า เดินต่อค่ะทุกคนดูของที่เราได้วันนี้ พลุงพลังค่ะเต็มเลย
พากันโซน
ขาออกค่ะตอนนี้จะกลับบ้านแล้ว บ่ได้เลี้ยวพะนะไม่
โอ้ยหน้าเจ้า
เดินมาทักทายกันก่อนค่ะทุกคนค่ะ
เพราะว่า หุ่นเจ้าของน่ะ
หน้า
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้ก็เลยนำภาพ
เออ
หน้าเขายังสุกหน้าเขายังแหลมเบิ้ง
นะคะ วิดีโอมาฝากทุกคนค่ะ ว่าเรามาเดินตลาดเอาของสวยๆงามๆค่ะ มาฝากทุกคน
ฮ้อน ฮ้อนอ้วน
นี่
ของ
บรรยากาศ
ขนาดฮ้อนนี่ดิพะนะ
มานิดกับส้มค่ะทุกคน แดดร้อนค่ะ นิดต้องรีบกลับไปรับ
bye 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 bye
ลูกที่โรงเรียน บ่ายโมงครึ่ง
bye
สวัสดีค่ะทุกคน
จบเกม
เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนเช่น
จบแล้วช้อปปิ้งวันนี้หมดกระเป๋าแล้ว
บายเจลาโดเลยบาย
เคยค่ะ สวัสดีค่ะ Ciao tutti.
โอ้ยเก่งคืองามแท้ เหยียบยุบยุบอยู่พี่ เดี๋ยว บริเหตุลนเด้อยางพันไปซื้อ อุ้ยเขาเก็บของอ่ะอุ้ยเขาเก็บของ
บ่เก็บยังไงมันสิเที่ยงแล้ว